นั่นก็เป็นผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับ AIS หรือเปล่านะคะค่ะ คุณกรภัทรคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
AIS ได้ประโยชน์หมดหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะเนี่ย
<laughs> ก็จริงๆต้องบอกว่าราคาที่ลงมานะครับ ถ้าเราพูดกันก่อนว่า
ใช่ เมื่อเช้าอ่ะ
ลงมาประมาณเกือบ 40 บาทเลยนะใช่ไหมครับจาก
ที่เอสบอกให้ซื้อเลย
190 ลงมาเนี่ยก็คือมัน
อืม
price in เรื่องตัว Advance ที่จะประมูลที่ราคาตรงนี้ไปแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่ Advance ยื่นเนี่ยก็ที่เราคุยกันว่าคือเงื่อนไขถ้าจะเอาตอนนี้เลย ก็คือต้องเลื่อนเรื่องของการเยียวยาออกไปให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าท้ายสุดเนี่ยก็คือทางการก็เห็นแล้วว่าเอ๊ะทำแบบนี้มันอาจจะดูไม่เป็นธรรมต่อการแข่งขันก็ให้ไปประมูลแต่เร็วขึ้นแล้วกัน แล้วก็เรื่องการมาตรการเยียวยาเนี่ยออกมาก็คือเป็นเชิงบวกตัว
ค่ะค่ะ
Advance นะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมจะตั้งข้อสังเกตนิดนึงก็คือ
ค่ะ
ก็รัฐบาลก็พยายาม protect ในส่วนของตัวกฎระเบียบต่างๆนะครับ ก็ดึงทูกลับเข้ามาประมูลได้นะครับ
อ่า
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็แล้วแต่มุมมองเลยนะครับหลายคนมองว่าเอ๊ะมันอาจจะทำให้การแข่งขันสูงไหมในเรื่องตัว license ราคา แต่ผมคิดว่าภาพของการแข่งขัน license ตรงนี้ไม่น่าจะแพงมากไปกว่าที่ราคาแจ๊สประมูลสักเท่าไหร่นะครับผม
ทรู น่าจะเท่ากับทรูนะพี่ว่า
คือเต็มที่ก็คือแถวๆนี้แหละครับ เพราะว่าจริงๆแล้วจะไล่ราคาไปมากกว่านี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับผมมันกลายว่ามันจะเหนื่อยทั้งอุตสาหกรรมกันนะครับ
ตายกันทั้ง ใช่ใช่ก็ตายกัน
อย่างตัวนี้เองก็อาจจะทำให้ตัว Advance rebound ไปแต่ว่าภาพการ rebound ที่เราคุยกันก็คือเต็มที่เนี่ยสั้นๆก็คือได้แค่
163
163 ถึง 170 ก่อนนะครับ
อืมค่ะค่ะ
คงไม่ได้ไปเกินกว่านี้เพราะว่าคงต้องรอเรื่องของภาพของการ ประมูลที่ชัดเจนออกมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี้จะเป็นภาพของการเล่น
ค่ะค่ะ
rebound 5-10% ที่เราคุยกันนะครับ จริงๆจะขึ้นหมดนะครับ ทั้งตัว Advance DTAC แล้วก็ InTouch ด้วยนะครับ
อืมอืม
Jasmine ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เป็น Trading Buy ได้นะครับผม
โอ้โหนี่กลุ่มสื่อสารทั้งหมดเลยเหรอเอส
ก็ยกเว้น True นะครับซึ่งผมคิดว่าเขามีเรื่องประเด็นต้นทุนก็เลยอาจจะต้องค่อยๆดูนิดนึงนะครับ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ตัวอื่นก็คงเป็น
อ๋อ
Technical Rebound ขึ้นมา
ค่ะค่ะอ่ะได้
นะครับ ส่วนตัวภาพของตัว sector ที่ดึงดัชนีวันนี้ขึ้นมานะครับ จริงๆต้องบอกว่าดีอยู่ที่เรามองกันไว้เมื่อเช้าด้วยนะครับ ก็คือราคาน้ำมันฟื้นตัวแรงมาก ก็คือสุดสัปดาห์หน้าคืออาทิตย์หน้านู้น17นะครับ จะมีการหารือนะครับ เรื่องของตัว OPEC non OPEC แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยเราจะเห็นสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นราคาน้ำมัน rebound แรงมากครับ ก็หนุนหุ้นปตทปตสผฟื้นขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเองเนี่ยแม้ sentiment ของการลงทุนโดยรวมจะไม่เอื้อเพราะมีวันหยุดยาวนะครับจากหุ้นกลุ่มน้ำมันจะเป็นกลุ่มนำตลาดขึ้นมานะครับฉะนั้นมองข้ามไปสัปดาห์หน้าเองผมมองกรอบการ rebound ดัชนีนะครับจะอยู่ที่ 1,384 ซึ่งจุดที่บอกว่าถ้ากลับตรงนี้ได้เนี่ยมันจะ reversal นะครับการกลับเทรนขึ้นไปของตลาดนะครับ อีกแนวต้านหนึ่งก็ 1390 นะครับแนวรับก็คงตรงนี้นะครับ มีแรงสู้ที่เส้นค่าเฉลี่ย 75 วันละนะครับ 1350 การกลับตัวเหนือ
ค่ะ
1384 เนี่ยภาพของการเก็งกำไรจะกลับมาอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่มาเล่นในเรื่องตัวขาปรับนะครับผม
อืม
ครับก็ดู
แล้วแนวรับของกรภัทรเป๊ะเลยอ่ะ
ครับผมก็ดู Big Cap ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ตัว S50 M16 ก็จริงๆก็ได้ตามเป้านะครับเรา trading long ก็ขึ้นมาที่
อืม ค่ะ trading long มาเมื่อเช้ากับเรามา
860 แล้วนะครับผมก็ แนวต้านต่อไปที่บริเวณ868 869 ตรงนี้ก่อนนะครับ
868 869ค่ะ
ครับถ้าผ่านได้ก็ดูที่ 880 นะครับผม
ค่ะ
ครับผม ตัวทองคำนะครับ ทองคำก็ ยังเป็นขึ้นอยู่นะครับก็ดูแนวต้าน 1240 ผ่านได้ก็คือ 1260 ครับเรายังมีสถานะ trading long อยู่แนวรับ 1220 ไม่ควรย่อหลุดครับ
Trading long ทอง
ครับตัวที่เป็นปัจจัยหนุนตอนนี้เราจะเห็นภาพของตัว dollar index เนี่ยอ่อนลงมานะพี่ม่อน คือตอนนี้ผมกำลังมอง
ค่ะ
dollar index เนี่ยในช่วงเดือนนี้อาจจะลงมาได้ที่บริเวณ 93.8 นะครับถ้าลึกจริงๆก็คือ 92.8 เลย ก็จะเป็นปัจจัยเอื้อหนุนทั้งสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ราคาทองคำเนี่ยมีโมเมนตัมของการฟื้นตัวทำไมเรามองดอลลาร์แบบนั้นนะครับก็คือผมคิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในช่วงถัดไปเนี่ยจะออกมา mix นะครับบวกลบสลับแล้วก็ภาพของตัวการประชุม FOMC 26 27 นะครับเดือนนี้เนี่ยก็คงน่าจะคงดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นภาพของตัวดอลลาร์เนี่ยน่าจะ soft ลงมาก่อนก็จะเป็นปัจจัยเอื้อหนุนเพียงแต่ว่าเราหยุดยาวนะครับเพราะฉะนั้นภาพตลาดเองก็ คงต้องรอนะครับหลังสงกรานต์ถึงจะมีโมเมนตัมที่ชัดเจนขึ้นครับ
กรภัทรมองว่าสงกรานต์นี้ตลาดจะขึ้นไหมช่วงเราปิดอะ
ช่วงเราปิดแล้วผมว่าตลาดโลกอาจจะขึ้น <laughs> ผมว่าอาจจะขึ้นจาก Energy นะครับแต่ว่าเราเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับมาดูกันเลยครับเพราะฉะนั้นใครจะ bet จะอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าก็ณวันนี้ยังคงเทรด Energy ได้อยู่นะครับผม แต่ว่า
Energy ก็สามารถเทรดได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมปตทสผอะไรเนี่ย
เมื่อเช้าเอวินบอกให้ซื้อเลยปตทกับอะไรนะกับ IVL
อ๋อครับ
ที่สัมภาษณ์เขาอยู่
ก็วิวก็จะคล้ายๆกันนะครับก็จะมอง ราคาน้ำมันน่าจะขึ้นนะครับ
กรอบน้ำมันกรภัทรมองรอบนี้ขนาดไหนนะคะขยับ
จริงๆผมมองอาจจะมองค่อนข้าง aggressive กว่าคนอื่นเขานะครับ
ค่ะค่ะ
ใน quarter 2เนี่ยผมว่าราคาน้ำมันอาจจะไปได้ถึง50เหรียญต่อบาร์เรล
เท่าไหร่นะ
ถึง 50ถึง55เหรียญขึ้นไปแตะเฉยๆนะครับ
เหรอครึ่งปีหลังเหรอ
ไตรมาส2
โอ้แต่ละสอง
ผมพูดถึงเบนซ์นะครับ
โอเคโอ้มองแรงนะเนี่ย
มองแรงนะแต่พี่ว่าถ้าดู
เออ
pattern ของเบนซ์เองเห็นว่ามันเป็นการยก low
ค่ะ
ขึ้นมาเลยนะครับจริงโมเมนตัมแบบนี้เนี่ย minimum ที่ทุกคนมองกันเนี่ยก็คือ43ถึง45เหรียญผมเชื่อว่าทุกคนคิดแบบนั้นนะครับแต่ผมมองข้ามช็อตผมคิดว่าอาจจะมาที่
ค่ะ อ๋อ งั้นปตททำนิวไฮได้เนาะ
850 จริงๆก็ต้องบอกกันตรงๆว่า earning มันไม่ได้ดี
เออร์นิ่งเหรอ
มาก earning ตัวปตทสผนะครับตัวหลักเลยเพราะราคาน้ำมันมันไม่ได้สูงต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
ติดลบ
นะครับเพียงแต่ว่าราคาน้ำมันที่ขึ้นจะเป็นจิตวิทยาบวกคือเรามองเทรนราคาน้ำมัน จะขึ้นมาแล้วก็ทำให้กำไรพวกปตทปสผดีจริงๆเนี่ยคือครึ่งหลังนะครับ
ค่ะ
จริงๆครึ่งแรกเนี่ยพวก refinery พวกโรงกลั่นพวกปิโตรกลางปลายยัง
อ่า
earning ดีกว่าแหละแต่ว่าในแง่ตัว
อ๋อ
market momentum ผมคิดว่า พวกปตทสผปตทเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเราจะไปเล่นรอ earning มาจริงๆนะราคาจะไม่ใช่ตรงนี้ครับ
อาจจะไปก่อน
ใช่แต่อะไรก็ตามก็เรื่องการเทรดราคาน้ำมันไม่มีใครรู้นะครับเพราะผมต้องยอมรับจริงว่านี่คือการคาดการณ์ว่าผมคิดว่าน่าจะขึ้นในแง่ตัว
ค่ะ
ราคาน้ำมันก็ค่อยๆดูกันครับครับผม
แล้วทำไมเอวินเลือกปตทมากกว่าสผ
เอวินก็คง weight ในสิ่งที่มองในแง่ตัวฝั่ง earning ด้วยแหละนะครับ เพราะว่าปตทเนี่ยจะมีเป็น holding company นะครับจะมีกำไรพวกโรงกลั่นพวกอะไรอย่างนี้เข้ามาด้วยแล้วก็จะมี portion ของสผส่วนหนึ่งใช่
อ๋อ อ๋อยัง earning ดี
แต่คนที่แบบว่า bullish น้ำมันก็อาจจะเลือกปตทสผไปเลยแต่ต้องบอกว่า earning มันอาจจะไม่ได้ดีมาก
ยังติดลบอยู่สพ
ใช่ ไม่ได้ติดลบครับ <laughs> มีกำไร
โอเค
มีกำไรแต่ว่าคือกำไรเนี่ยมันไม่
ส
ได้สูงนะครับ เพราะราคาน้ำมันนี้มันค่อนข้างเป็นระดับต่ำ
อืมเออ
คือดู Q4 ก็ได้พี่บอล Q4 น้ำมัน
Q4 เลยก็สิ้นปีสิ
ไม่ใช่ quarter 4ของปีที่แล้วเนี่ยราคาน้ำมันเฉลี่ยประมาณ42เหรียญ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
Q1 ราคาน้ำมันเฉลี่ยประมาณ 32 เหรียญใช่มันคือมันต่ำกว่ากันเยอะ
มันต้องขึ้นกว่าจากปีที่แล้วใช่ไหม
แต่เราเห็นว่าราคาหุ้น
เอ อ
เอ๊ะ ราคาหุ้นทำไมถึงขึ้นมา แม้ว่าราคาน้ำมันจะต่ำกว่า นั่นหมายความว่าตลาดเล่นกับ
ใช่ใช่
expectation เหมือนกัน
เขาบอกว่ารอบนี้เซ็ตไทยตกแต่พลังงานอาจจะนะไม่ตก
อาจจะ
อ่า
เอาละครับ ก็ว่ากันไป ก็เดี๋ยวค่อยๆดู
<laughs> แล้วแต่นะแนวทางข้อมูลความรู้ที่แต่ละคนนะฮะอ่ะ
ครับผม ครับผม ครับผมลองดูครับ
ได้ขอบคุณมากนะ
เหมือนครับ
ค่ะค่ะเป็นรายละเอียดของคุณกรภัทร วรเชษฐ์ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะคะระบุถึงหุ้นที่เขา